จะดูแลเธอจนกว่า วันที่ฟ้าของเธอสดใส ตราบที่เมฆฝนยังไม่พ้นไป ขอเป็นคนข้างข้างเธอ
คือทุก โอ้โหอยากฟังจังร้องดังมากเลยอะ มันชัดเจน เธอเลือกคน เธอจะแค่อะไร ข้อความที่เธอเขียนมาว่าจะบอกว่ายังหวังดียังมีความรักให้กันเสมอ ข้อความดีๆของเธอดีแค่ไหนคงไม่รู้สึก คนเจ็บที่ฉันเหมือนเดิมไม่ต้องแต่งเติมข้อความต้องคอยนึกคอย
เอฟ ซี พี่แจมอะมาไวมาก
ครับ
สิบโมงเมื่อกี้บอก สิบโมงคือสับมาเลยสับขามาเลยแล้วแต่ละคนนะคะบางคนขับรถมาจากกรุงเทพ มาตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวาน โอ้มาจาก
หล่อไหมอะ หล่อปะ หล่อปะ ชื่อแจมรชตะ รู้จักปะ เดี๋ยวมีหนังวันจันทร์นะพรุ่งนี้ ดูปะสองทุ่มครึ่ง อุ้ยเยี่ยม
ไม่ค่อยผ่าน
ร้านครัวสามพี่น้องโอนผ่านไหมโอนผ่านยัง เป็นขนมไทยมีขนมข้าวเกรียบปากหม้อไส้ผักไส้กุ้ยช่ายไส้เผือกเยอะมากๆเลยนะครับวันนี้กล่องละหกสิบบาททุกคน มีไส้หน่อไม้ ไส้หน่อไม้ หลากหลายมากๆนะครับ
ตอนเด็กๆยากใครทำให้กินก็เลยแบบว่า แฟนผมอาจจะเป็น
ไม่ขวางทางนะนะคะ เดี๋ยวน้องเดินมาไม่ได้นะคะ
แม่แม่แม่อย่าเพิ่งใส่หมดเก็บไว้สงกรานต์ด้วย